โรงแรมคลากันนะครับ อยู่กลางเมือง ที่ โกตาคินาบาลูครับ ประเทศมาเลเซียครับ เผื่อไว้เป็นประโยชน์ใครเดินทางมาปีนเขา ที่นี่ฮะ หรือว่าจะไปดำน้ำ ก็ข้างนี้ในห้องครับ เป็นโรงแรมแบบ อันนี้ห้องถูกสุดก็คือจะไม่มีหน้าต่างข้างนอกครับ มีหน้าต่างอยู่ข้างในเป็นหน้าต่างเรา แต่นี่รู้แล้วตั้งแต่ตอนจองนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ได้ถูกสุดนะครับ ก็ต้องจำเป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวห้องเหมือนจะดูดีแต่ว่าที่สำคัญก็คือต่าง ต่างกันคือราคา นะครับ เรื่องหน้าต่างเนี่ยไม่มี นี่ก็ในห้องน้ำครับ มีเครื่องสุขภัณฑ์ มีสบู่ก้อน นะฮะ แล้วก็ มีสายฉีดครับนะครับ แล้วก็มี ฝักบัว นะครับ มี ฝักบัวอาบตัว แล้วก็ฝักบัวสระผม นี่มีล็อกกุญแจนะฮะ ใช้คีย์การ์ด มีคีย์การ์ดให้มาสองอันดีครับ ตรงนี้ล็อกได้อีกอันนึง เพิ่มนะ จากผังเนี่ย จะเห็นว่าโรงแรมนี้มีห้องจำนวนมากที่ไม่ได้ต่อกับภายนอก ต่อกับภายนอกนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนไม่ได้ต่อกับภายนอกนี่ก็คือห้องเป็นโซนอยู่ข้างในเนี่ย มีแค่ ทางเดินอยู่นะ เป็นล้อมอยู่ข้างในวางกระเป๋าครับ อันนี้เป็น สำหรับละหมาดนะครับ เป็นพรมไว้สำหรับแขกที่จะละหมาด นะฮะ แขกที่มาพักนะฮะ นี่ทีวีจอแบน นี่เป็นห้องครับสองเตียง มีปลั๊กหัวเตียง แต่ต้องมีการ์ดมาแปะ เอ้ย มีอะแดปเตอร์มาแปลงหัวนะฮะ มีกาแฟ ชาให้ น้ำให้สองขวด มีตู้เซฟ แต่ไม่มีตู้เย็นนะครับ มีไดร์เป่าผมอยู่ข้างล่าง ทีวีติดต่อ เอ้ย โทรศัพท์ติดต่อล็อบบี้ ห้ามเอาขนุน ทุเรียนแล้วก็เตรับนะ จะเป็นอีกลูกหนึ่งเรียกเตรับนะฮะ มันจะเป็นผลไม้เฉพาะของบอร์เนียวที่มีกลิ่นแรง มี room service อันนี้จ่ายตังค์นะครับ มีกาต้มน้ำ ตรงนี้มีม่านก็จริงแต่ว่า มาดูครับ ข้างหลังม่านนี่ก็คือทางเดิน ต่อกับห้องนะฮะ เนี่ยระหว่างห้องอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเหมือนห้องที่ปิด ล้อมรอบภายนอกครับ เวลาจองโรงแรมเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ชอบห้องแบบนี้เนี่ยก็ต้อง อคิดให้ดีก่อนนะครับ มีหมอนสำรองให้ข้างบน แอร์เป็นแบบแอร์รวมนะฮะ พื้นนี่เป็นพื้น ไม้สังเคราะห์ครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube อ้อ เพิ่มครับ เพิ่งมาเห็นนี่มีเตารีดให้ อ่านี่มีที่รีดแล้วก็เตารีดให้ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ